ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวราชภัฏครับ เราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัย cmruchannel รวมถึงเคเบิลทีวีเสียงฝางครับ เพื่อติดตามรับชมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ไปพร้อมๆกับเราสองคนครับ
คุณพงศิษฐ์คะวันนี้เราแต่งชุดเข้ากับบรรยากาศเทศกาลสำคัญนะคะ
ใช่แล้วครับ ครับผมที่จะมาถึงนะครับนั่นก็คือช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ของพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนด้วยนะครับ
จะบอกว่าที่จะมาถึงก็ไม่ได้เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ
อืม ใช่แล้วครับ แล้วก็ยังมี
ค่ะก็ต้องสวัสดีปีใหม่จีนด้วย
อ่า
ค่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้เช่นเดิมเช่นเคยค่ะ มีข่าวสารเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างนักศึกษาสาขาวิชาชีววิทยาของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่โรงยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันทิมาพิชัย คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสาขาวิชาชีววิทยา ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการแข่งขัน เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาสาขาวิชาชีววิทยา ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ การสร้างความมีน้ำใจในหมู่นักกีฬา และยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาสาขาวิชาชีววิทยา ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านกีฬาใน สี่ ชนิดกีฬาได้แก่ การแข่งขันฟุตซอลชาย แชร์บอลหญิง วอลเลย์บอลทีมผสม และกีฬาชักเขย่อ ซึ่งบรรยากาศในพิธีเปิดก็เป็นไปอย่างชื่นมื่น เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพระหว่างนักศึกษาสาขาวิชาชีววิทยา ของมหาวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสามแห่งค่ะ
สถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดอบรมคณาจารย์และบุคลากรในโครงการส่งเสริมการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรอาเซียนเพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจและทักษะทางด้านของภาษาครับ ที่ห้องประชุมเอื้องคำชั้นสามอาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนนักศึกษาบุคลากรอาเซียนโดยมีคณาจารย์และนักศึกษาที่สนใจเข้าร่วมรับฟังกว่า สามสิบ คนซึ่งการอบรมในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองตามนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ได้ให้ความสำคัญของการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาและบุคลากรเพื่อให้สามารถแข่งขันและมีความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงก่อนที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ โดยเฉพาะยุทธศาสตร์สำคัญของรัฐบาลและแนวนโยบายที่กำกับดูแลในภาพรวมเพื่อให้การขับเคลื่อนประเทศเป็นไปอย่างมีเอกภาพซึ่งจะได้มุ่งเน้นไปที่ประเทศที่มีความเชื่อมโยงกันทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญได้แก่ประเทศลาวพม่าและกัมพูชาเป็นต้นซึ่งภายในงานครับได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรดอกเตอร์ณรงค์ ตนานุวัฒน์ที่ได้ให้เกียรติมาบรรยายให้สำหรับผู้เข้าร่วมอบรมครับ
นะครับที่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับของทางด้านเศรษฐกิจสังคมเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาและก็บุคลากรของเราเนี่ยให้สามารถ ดำรงอยู่ได้ ล่าสุดมีการ รับสมัคร เจ้าหน้าที่ เออราชภัฏไม่มีเนาะหน้าผมก็เลยไม่แตกนะ ปรากฏว่ามีจุฬานะมี
มาต่อกันที่ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีงานทำของนักศึกษาจึงได้จัดการอบรมเตรียมความพร้อมเพื่อการประกอบธุรกิจส่วนตัวให้ค่ะ ที่ห้องมินิเธียเตอร์อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดอบรมให้ความรู้ตามโครงการเตรียมความพร้อมเพื่อการประกอบธุรกิจตามสาขาวิชาที่เรียนมาเพื่อให้ผู้รับการอบรมได้รับแนวคิดการประกอบธุรกิจการแสวงหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆในแง่มุมต่างๆและเข้าใจถึงเทคนิคการแสวงหาโอกาสในการประกอบธุรกิจให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถพัฒนาและค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีและปฏิบัตินำไปสู่การพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้ประกอบการให้ประสบความสำเร็จได้เมื่อจบการศึกษาไปแล้วสำหรับการอบรมตามโครงการเตรียมความพร้อมเพื่อการประกอบธุรกิจตามสาขาวิชาที่เรียนมาครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยและสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยซึ่งมีนโยบายในการสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าใจถึงวิธีการแสวงหาการประกอบธุรกิจด้วยตนเองเพื่อลดปัญหาการว่างงานของนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์มานพชุ่มอุ่น ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการจัดการธุรกิจและการตลาดมาให้ความรู้เรื่องการสร้างแนวคิดในการประกอบธุรกิจด้วยตนเองและเทคนิคการแสวงหาโอกาสในการประกอบธุรกิจในกระแส เอ อี ซี เป็นต้น
ส่วนทางด้านของนักศึกษาสาขาวิชาสังคมชั้นปีที่สี่คณะครุศาสตร์จัดการสัมมนาทางวิชาการด้านปัญหาแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าที่อาจจะมาก่อปัญหาในด้านต่างๆเพื่อหาทางออกในการป้องกันอาชญากรรมหรือปัญหาต่างๆได้ครับ ที่ห้องประชุมเอื้องสายส่องแสงอาคารเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นักศึกษาชั้นปีที่สี่สาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดการสัมมนาทางวิชาการเรื่องปัญหาแรงงานต่างด้าวชาวพม่าในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อศึกษาสภาพปัญหาในปัจจุบันของแรงงานต่างด้าวในจังหวัดเชียงใหม่ สร้างความเข้าใจร่วมเกี่ยวกับผลกระทบในมิติทางด้านเศรษฐกิจสังคมจากแรงงานต่างด้าวและชี้ประเด็นปัญหาปัจจัยผลกระทบทางบวกและทางลบรวมถึงแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อหาทางออกร่วมกันในอนาคตได้ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรดรเทียนเรรามันหัวหน้าสำนักงานฝ่ายการเงินและพัฒนาทรัพย์สินมหาวิทยาลัยพายัพให้เกียรติเป็นวิทยากรนำเสนอปัญหาผลกระทบและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เข้าร่วมสัมมนาครับ
มาต่อกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอนของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อีกทั้งเข้าเยี่ยมชม ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจค่ะ ที่ห้องเอื้องสายส่องแสงชั้นสามอาคารเทคโนโลยีสารสนเทศผู้ช่วยศาสตราจารย์มานพชุ่มอุ่นรองคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาที่เดินทางมาศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอนของคณะวิทยาการจัดการและชมการทำงานศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจโดยภายในงานก็ได้จัดให้มีการแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่แนะนำคณะผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จากนั้นจึงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มานพชุ่มอุ่นรองคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติบรรยายถึงศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สำหรับการเดินทางมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาต่อไป
สรุปง่ายๆซึ่งมีอยู่สี่เอกและมีหกเอกสองเอกทรัพย์สามเอกการจัดการนะครับก็เอกการผู้ประกอบการ
ส่วนในช่วงของคนหลังข่าวในช่วงหน้านะครับ เราก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกับคนหลังข่าวในช่วงหน้าครับ
วันนี้เป็นไงบ้างลูก
วันนี้เหรอ เรื่อยๆ
แล้วเรื่องเรียนนะลูกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องนี้พ่อไม่ต้องห่วงอ่ะ หนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว พ่อคะหยิบเป๋าตังค์ในเก๊ให้หน่อย เอาด้วยนะคะพี่ พ่อคะ
เคยคิดไหมว่า พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
หนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
ตอนนี้ลูกชายเรียนอยู่ เรียนหนังสือ ส่วนแม่เองก็ทำงาน ส่งเงินให้ลูกเรียน ก็ไม่อยากให้ลูกตัวเองลำบาก เราถึงได้ทำงานหาเงินทุกวัน ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อย แต่มันจำเป็น เพราะลูกเราต้องกินต้องใช้ ไม่เคยบอกลูกเลยว่าเราลำบากแค่ไหน ไม่อยากให้เขาต้องมากังวลกับเรา เดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิเรียนหนังสือ ก็อยากให้ลูกตั้งใจเรียน ใช้เงินให้คุ้มค่า แม่ขอแค่นี้ละค่ะ
ขอโทษที่ทำให้พี่นั้นคิดไปไกลไม่ได้ตั้งใจทำให้พี่ไว้วัน ขอโทษนะคะที่ทำให้พี่คิดไปอย่างนั้น ไม่ทันการก็เลยต้องขอโทษทีหนูขอโทษที่อาจจะแต่งตัวสั้นไปนิดที่ไปสะกิดจิตใจของคุณพี่ ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงๆ I am sorry นะคะพี่นะคุณพี่ช่วยให้อภัย โทษมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่สำคัญกว่ามันเป็นเรื่องของหัวใจ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงคนหลังข่าวในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราต้องบอกว่าอาจจะเป็น
เรื่องภายนอกมันหรือจะสู้เรื่องของภายในความจริงใจที่สำคัญกว่า
ลูกหลานของชาวราชภัฏตั้งแต่เริ่มต้นเลยเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องหนิมคนึงพิมพ์คมกรด้วยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้น้องหนิมมาเยี่ยมรายการเรื่องเล่าชาวราชภัฏถึงในห้องส่งที่ราชภัฏมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วล่ะจากราชภัฏไปกี่ปีแล้วครับหนิมครับ
ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วนะ
ใช่ พอๆกับเวลาโห
อืม
ของ เอ เอฟ ตอนนั้น เอ เอฟ ห้า ตอนนี้ เอ เอฟ สิบ แล้วเหมือนกัน
ก็ก็ผ่านผลงานมาเยอะตอนนี้เห็นบอกครับเชิญครับ
ผ่านมานานแล้ว ค่ะก็ กลับมากลับมาราชภัฏครั้งนี้เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ
เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
ตึกหลายตึกมากขึ้นสีสันสดใสมากขึ้นค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็บรรยากาศดี
ครับ
แต่ว่าไม่เจอเพื่อน <laughs> ไม่เจอเพื่อนแล้วจบกันไปหมดแล้ว
เพื่อนเพื่อนจบกันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้หนิมทำงานอะไรบ้างแล้วก็มีผลงานอะไรบ้างลองเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงล่าสุดชื่อเพลงว่าอย่านะเดี๋ยวยอมค่ะ
อืม
แล้วเป็นเพลงลูกทุ่งจังหวะน่ารักน่ารัก แต่ก็ผสานเสียงดนตรีของภาคเหนือเข้าไปตามเอกลักษณ์ของเราอะนะคะ
ครับ
ของหนิมเองก็ก็คือทุกเพลงที่ทำมาตั้งแต่ซิงเกิลเดี่ยวได้เกาะแต่อี้
อืม
แล้วก็เป็นหนูขอโทษมาจนถึงเพลงนี้เนี่ยก็ได้หยิบเอาท่วงทำนองเพลงพื้นบ้านของภาคเหนือไปใส่ด้วยทุกเพลงเพื่อที่อยากจะคงอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมของเราด้วยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ เห็นถ้าพี่ติ๊กจำไม่ผิดเนี่ยเห็นน้องหนิมวันแรกที่เข้าสู่วงการเนี่ยก็เลือกเพลงลูกทุ่งมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอัลบั้มต่างๆอีกมากมายเลยเป็นยังไงบ้างมาถึงราชภัฏเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นตึกเก่าๆนึกถึงห้าปีที่ผ่านมาไหม
ค่ะ นึกถึงค่ะตอนนั้นจำได้ว่าลาน
ครับ
สนามกีฬานี้เคยประกวดดาวมหาลัยด้วย
ใช่
ค่ะก็
ครับ
ก็ก็มันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่กิจกรรมที่เราเคยทำด้วยกันตอนรับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นความผูกพันคือที่นี่ผูกพันมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ในเมื่อชีวิตของเราได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตช่วงเวลาหนึ่งที่ราชภัฏเชียงใหม่ประมาณสักสองปีแล้วก็เข้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เอ เอฟ ไปจากที่นี่ไป เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเพื่อนๆต่างกันไหมชีวิตที่ที่เชียงใหม่กับชีวิตที่กรุงเทพเราต้องปรับตัวเยอะไหมครับนิมครับอืม
<laughs> ต่างต่างค่ะ ก็ที่เชียงใหม่ก็จะมีเพื่อนเยอะ
ครับ
รู้จักกันหมดทั้งทั้งห้องเรียนชั้นชั้นเรียนชั้นปีเลยเป็นแบบเกือบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้จักกันหมดก็สนุกสนานดีอยู่ที่เชียงใหม่ก็ใช้ชีวิตแบบ
อืม ครับ
ชิลๆ
อืม
ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราอยู่หอพักก็ใกล้ๆขี่มอไซค์กันมามาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพอไปอยู่กรุงเทพก็ต้องปรับตัวเยอะเพราะว่าเรื่องหนึ่งแหละเรื่องการเดินทางซึ่งก็ต้องไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแบบเผื่อเวลาขับรถอะไรไปเรียนไกลแล้วก็ปรับตัวกับเพื่อนๆเพื่อนก็จะไม่เยอะเพราะว่าเวลาเราทำงานเป็นเป็นศิลปินเนี่ยเวลาของเราจะไม่เหมือนเวลาที่แบบ
ครับ ใช่ ครับ ครับ
มีเวลาเรียนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมนะ
ก็คืออาจจะไปเจอเข้าเรียนบ้างบางทีก็ไม่ไปทำงานก็ไม่ได้เข้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องแบบสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนไว้เหมือนกันแต่ว่าก็จะไม่มีไม่มีเพื่อนเยอะขนาดเท่า
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
พูดถึง เอ เอฟ แล้วเนี่ยที่ราชภัฏเชียงใหม่มี เอ เอฟ หลายรุ่นอยู่เหมือนกันจำได้ไหมมีใครบ้าง
ใคร
นึกออกไหมไหม
นึกไม่ออกนึกไม่ออกอ๋อ
ที่ที่เคยมาเรียนปีหนึ่งที่ราชภัฏ
ใครใครใครอะ
มีมีใครบ้างเอ่ย
นึกถึงแต่พี่นิวจิ๋ว <laughs> แต่ไม่ใช่เอ
<laughs> ครับก็ก็มีศิลปินหลากหลายค่ายอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ก็ถือว่าที่นี่ก็สนับสนุน
หรือว่าที่ราชภัฏเชียงใหม่นี่เป็นแหล่งผลิตศิลปินหรือเปล่านะ
นักศึกษาในเรื่องของ
คนที่
เป็นไปได้นะคะก็
ที่
ก็อย่างอย่างนิเทศเนี่ยรุ่นพี่ก็จะมีคำคำหนึ่งที่บอกกับเราตลอดว่า เด็กนิเทศต้องทำทุกอย่าง
แหม่
นี่
ทำได้ใช่ไหมครับเอ๊ะเวลาน้องหนิมตอนนี้ดังแล้วนะเป็นศิลปินมีสังกัดระดับประเทศทุกคนรู้จักมีแฟนเพลง
ใช่ ขอบคุณค่ะ
เคยลืมเพื่อนไหม
ไม่เคย
ยังมีติดต่อเพื่อนๆที่ราชภัฏเชียงใหม่อยู่ไหมครับหรือว่าเพื่อนๆเดิมเนี่ยมีอยู่ไหม
ติดต่อค่ะ ติดต่อค่ะก็จะมีคนนึงชื่อมาร์คเหมือนกันที่ไปเรียนด้วยกันที่มองเทพก็ยังก็ยังพอเราสนิทกันจากที่นี่พอไปถึงเราก็จะแบบช่วยเหลือกันในเรื่องของการเรียนที่มองเทพก็ค่อนข้างเยอะแล้วมาถึงแบบอย่างใน
อืม ครับ อืม
Facebook อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเพื่อนๆที่คอยติดต่อคุยกันตลอดบางคนไปทำงานที่กรุงเทพเราก็นัดเจอกันก็คือทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ครับ ครับ พูดถึงเพื่อนเพื่อนเก่าที่เรียนนิเทศราชภัฏเนี่ยเขาเขามีถามอะไรถึงหนิมไหม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอยู่ที่นั่นเป็นยังไงมีการติดต่ออะไรกันบ้างไหม
มีค่ะอย่างก็มีเพื่อนสนิทชื่อมิ้นก็เขาก็จะแบบไปทำงานที่กรุงเทพ
อ่ามิ้น ครับ
ก็ก็คุยว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขาแบบเขาหางานอยู่เราก็พาเขาไปสมัครงานค่ะก็ยังช่วยเหลือกันเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ พูดถึงเรื่องครอบครัวกันบ้างน้องหนิมเป็นคนเวียงป่าเป้าเป็นคนเชียงรายถ้าจำไม่ผิดตอนสมัยห้าปีเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจะสมัยนั้นกำลังกำลังแข่งขันกันอยู่กำลังประกวดมีการโหวตอะไรกันอยู่
ค่ะ ค่ะ เรื่องแข่ง ค่ะค่ะ
คุณพ่อให้กำลังใจมาตลอดเห็นว่าขับรถมา
ค่ะ
เคยมาที่วิทยุราชภัฏเคยมาราชภัฏวันที่หนิมได้เป็นศิลปินวันที่หนิมจะออกจากบ้านไปทำงานที่กรุงเทพที่บ้านพูดอะไรกับเราไว้บ้างไหม
ค่ะ อุ๊ยคำถามนี้ซึ้งมาก
จำได้ไหม ฮะ
<laughs> ก็คุณพ่อเขาก็ให้กำลังใจค่ะแล้วเขาก็บอกว่า ความฝันของหนิมคือความฝันของเขา
อืม
ทำฝันของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
เท่านั้นแหละ
นะ
เขาก็ดีใจแล้วค่ะ
ครับแล้ว
ก็ช่วยช่วยหลายหลายเรื่องเลยค่ะ ทุกเดือนนี้ก็ยังแบบว่าให้
อืม
ให้เขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงซื้อรถใหม่ให้คุณพ่อด้วย
ครับ อืมนะ
ค่ะ
ครับเอ้าสิบปีที่ผ่านมาหนิมใช้ชีวิตอาจจะ ต้องบอกว่ามีโอกาสกว่าเพื่อน เห็นโลกเยอะกว่าเพื่อน เราผ่านมาตรงนี้ เราคิดว่าชีวิตเรา ผ่านอะไรมาบ้าง
ผ่านอะไรมาบ้างอืม
อืม
โห หลายอย่างเลยนะจะถ้าคือคือมีโอกาสที่จะได้เจอ เจอคนเยอะ
ครับ
เจอแบบ เจอทีมงานเจออะไรเยอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ที่
อืม
อยากจะบอกกับเพื่อนๆ ก็คือว่า ทุกครั้งไม่ว่าการทำงานของเราทุกครั้งเวลาเราออกไปไหนเนี่ยทุกครั้งมันคือโอกาส
ครับ ครับ
ทั้งนั้นเลย ก็อยากจะให้เพื่อนๆแบบเวลาได้ไปทำงานหรือน้องๆที่เวลาเวลามีโอกาสได้ทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยทำมันให้ดีที่สุดตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดเพราะว่านี่มันคือโอกาสบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่รู้ว่าแบบ
ครับ ครับ ครับ
ใครใครกำลังมองเราอยู่
อืมนะ
หรือบางคนที่เขาเห็นเราเขาอยากจะให้โอกาสคนนี้แล้วเขารอรอดูเราอยู่ว่าเฮ้ยเราทำได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออย่างอย่างน้อยถ้าเราได้ตั้งใจทำมันก็ก็ถือว่าได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วค่ะ
ครับ ครับ
แล้วอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิต
อืม
ก็อยากให้น้องๆทุกคนมีมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วก็เดินไปหามันให้ได้ เพราะถ้าเกิดว่าโหยเราอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วแต่เป้าหมายเรายังสเปะสปะอยู่เลยอะไรเงี้ยมันก็มันก็อาจจะเดินทางช้ากว่าคนอื่น
ครับ
แต่ไม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะแบบเป็นไปไม่ได้นะอะไรเงี้ยอาจจะแบบช้าไปนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดเราทำให้มันเร็วขึ้นได้ด้วยด้วยความที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมันก็จะดีค่ะ
ครับ อ่ะพูดถึงเป้าหมายละหนิมได้วางเป้าหมายตัวเองไว้ต่อจากนี้
อือฮึ
ห้าปีสิบปียี่สิบปีหรือว่าอนาคตไว้อย่างไร จะ กลับมาพะเยาไหมเอ้ยกลับมาเชียงรายไหม
<laughs> ค่ะ
ฮะ
เป้าหมายในชีวิตเหรอคะก็ เรียกว่าการได้เป็นนักร้องเป็นศิลปินนี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็ได้มันมาแล้ว
อืม
อยากจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะอยู่กับมันไปนานๆนานที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะ
ครับ
ก็ก็จะทำให้ดีส่วนส่วนอย่างอื่นก็คงต้องแบบช่วยเหลืองานทางด้านงานของคุณคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็จะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ต้องช่วยด้วย ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องหนิมคนึงพิมพ์พรหมกรมากนะครับที่ได้มากลับมาพูดคุยกันกับเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของราชภัฏเชียงใหม่นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีศิษย์เก่าคนหนึ่งที่ ได้โอกาสเป็นศิลปินระดับประเทศแต่เขาก็ไม่ลืมคำว่าราชภัฏบ้านของเขานั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณน้องหนิมมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ทำไมเหมาะสมต้องขอโทษทีถ้าพี่ว่าเซ็กซี่หนูต้องขอโทษอีกทีที่ทำให้พี่คิดคิดไป ไกลที่หลุดคำว่า ไม่หวังจะกวนอารมณ์ถ้าไม่เหมาะสมต้องขอโทษทีถ้าพี่ว่าเซ็กซี่หนูต้องขอโทษอีกทีที่ทำให้พี่คิดคิดไปไกล
หมดเวลาของเรื่องเล่าชาวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัย cmruchannel รวมถึงเคเบิลทีวีเสียงฟางครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ไปพร้อมๆกับเราสองคนครับ
ค่ะวันนี้คุณพงศิษฐ์สิทธิวัฒน์ดิฉันสวรักษ์สามแก้วพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ